โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ น่าจะตี 4เกือบตี 5เนาะเดี๋ยวจะเดินทางไปกิ่วแม่ป่านครับ นี่ อุณหภูมิวันที่5/11นะครับ กี่องศา ตี 5 9 นาที 14 องศานั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปต้องกิ่วแม่ป่านอุณหภูมิน่าจะเพิ่มขึ้นนะ ไม่รู้จะเหลือสักกี่องศาเดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็เย็นๆหนาวๆนะ น้ำเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวก็จะเช็คเอาท์แล้วก็เดินทางไปกิ่วแม่ป่านกันนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศ โดยเต็มรอบๆเนาะ ก็จะมืดๆประมาณนี้ โอเค ไปเดินทางได้
ตอนนี้เราสองคนตื่นตั้งแต่ตี 4:30นะคะ เตรียมตัว ตอนนี้ตี 5จะครึ่งเหรอ
5กว่าอยู่
ตี 5กว่าๆเนาะกลางตี 5 4 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่กิ่วแม่ปานกันนะคะ เราถึงจุดจอดรถนะคะ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการขึ้น ดอย กิ่วแม่ปานกันเนาะ มีห้องน้ำแล้ว
ว้าว ว้าว ทะเลหมอก อู้ เอะ หมดไปแล้ว กระโปรงไหม ตอนนี้เรามาถึงที่กิ่วแม่ป่านแล้วนะครับก็เนี่ยทะเลหมอกก็จะประมาณนี้ ก็สวยอยู่ ก็คุ้มค่าที่เรามา เนาะ ทะเลหมอกก็ยังไม่หายนะ ว้าว สวยแล้ว ได้เหรอ
มันคือรากที่เหมือนหนอน
ตอนนี้ก็มานั่งพักนะครับที่จุดพัก <laughs> พอหมดแรงครับ เดี๋ยวก็ อีกประมาณเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งลูก
200-300 กว่าเมตรป่ะถึงละ โอเคป่ะ let's go ไปก่อนครับไปก่อน โอเค ตอนนี้ก็เดินกิ่วแม่ป่านเสร็จละก็มาแวะอะไรกินครับ สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำมากิน อร่อยอยู่ กินเสร็จเดี๋ยวก็จะไป จุดสูงสุดดอยอินทนนท์นั่นเองนะครับแล้วก็ขากลับก็จะไปแวะ วิหารชื่อว่าอะไรนะวิหารอะไรนะ สักวิหารหนึ่งจำชื่อไม่ได้ <laughs> ชื่อ
เป็นพระธาตุ
เป็นพระธาตุนั่นแหละแต่พระธาตุอะไรไม่รู้นะถ้าพระธาตุอะไรจำได้ไหมไม่ได้หรอ ตอนลงมาก็มันจะมีที่จอดรถอยู่ก็แวะพักเบรกแล้วก็เที่ยวเสร็จก็เดินทางต่อไปประมาณนี้ โอเคไปกินข้าวก่อนใกล้หมดละ
Oh, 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 no. Oh, oh, no. Stuck in a loop, loving and fighting this loop of emotions. They're broken, I'm holding, but choking. Searching for affection, but searching isn't finding. Sit back, relax, 'cause love is blinding. Searching for affection, but searching isn't finding. Sit back and relax, 'cause love is blinding. Oh, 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 no. Oh, oh, no. Oh, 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 no. Oh, oh, no. It's a strange world.
ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นทางอังกานะครับ ข้างหลังสวยมากเลย เป็นเส้นทางธรรมชาติที่ควรมานะครับ ถ้าใครมาดอยอินทนนท์ อันนี้ก็จะเป็นโซนกุหลาบพันปี อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเดินไปก่อน <laughs> ถูกไหม
สนุกมากเลย
โอเคไปเดินเที่ยวกันต่อ
Talking. Ooh, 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 oh, oh, Oh no.
Touch the fire.
โอเค ตอนนี้กำลังกลับ จากเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
อ่ะ
อังกา กำลังจะกลับไป แล้วลงดอยโน่น
Searching isn't finding. Sit back, relax, 'cause love is blinding. Searching for affection, but searching isn't finding. Sit back and relax, 'cause love is blinding.
ส่ง ไป
ส่ง
ที่ไหน
ไปที่พระธาตุ
มีรถรับส่งไปพระธาตุนะครับ
Ooh, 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 ooh. It's a strange world we live in. All we want is loving, searching for things unspoken. We can't hold this token.
Stick to the trail. No, don't go off the path. We're going in a circle, lost, no going back. Lost and we're not going back. Searching for affection, but searching isn't finding. Sit back, relax, 'cause love is blinding. Searching for affection, but searching isn't finding. Sit back and relax, 'cause love is blinding.
It's a strange world we live in. All we want is loving, searching for things.
เที่ยวเสร็จแล้วกำลังจะเดินทางกลับนะครับ ไปบ้านแม่กลางต่อ นี่ก็เป็นวิวอะไร เขาอะไร
วิวก็ยังจำชื่อไม่ได้อยู่ดี <laughs>
<laughs> ชื่ออันยากแล้วก็ตรงนู้น นี่เป็นช่วงที่หมอกมาพอดีนะครับ ก็จะประมาณนี้แต่ชอบช่วงที่ไม่มีหมอกมามันเห็นชัดดี
มีแสงมีแสงแดด
ใช่มันสะท้อนแสงสวย โอเค ไปเจอกันที่
บ้านกลางหลวง
นี่เราก็มาแวะซื้อของฝากก่อนกลับนะครับ
ใส่ให้หน่อย
นี่ใส่ให้คุณแฟนชวิ่งนี่สวยงามเข้ามาข้างบนเปล่า นี่มาซื้อของฝากนะครับนี่ร้านก็ประมาณนี้ ของฝากตอนลงดอยอินทนนท์เนาะ แล้วก็ของที่เราซื้อก็จะมีอะไรบ้าง นี่ไปดู ที่นี่อ่ะ <laughs> วิ่งนี่ของเราซื้อก็เป็น
เออเนาะ
พุทราไปฝากแม่ แล้วก็มีไวน์2ขวด แล้วก็มีแอลมอนด์กับสตรอเบอรี่อบแห้งไปให้แม่ที่นั่น
อืม
โอเคปะเดินทางกลับกัน ไปที่
ไปที่
บ้านคุณก้าง
ใช่
Let's go ตอนนี้เรามาทำอะไร
เรามากินข้าว
กินข้าวที่ไหน
ที่ไหนที่ไหน
หมู่บ้าน
ที่หมู่บ้านบ้านกลางหลวง
บ้านกลางหลวงนะครับ ก็ เป็นทางลงดอยอินทนนท์แล้วก็มาแวะกินข้าว
อ๋อเขารู้จักร้านแล้ว
ตอนนี้ก็รอข้าวนะครับ นี่เป็นทุ่งนาหมู่บ้านนี้จะมีทุ่งนาเลยเห็นไหม ทุ่งนาช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นสีเหลือง ถ้าช่วงหน้าฝนก็จะเป็นสีเขียว
อืม อยากกล้องอยู่
ข้างล่างก็ไปเที่ยวได้นะเนี่ย
ตอนนี้เราสองคนกำลังลงจากดอยสุเทพแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งพูดไม่ใช่ก็ไม่
ค่ะตอนนี้เราสองคนกำลังลงจาก ดอยสุเทพแล้วนะคะเอา ตอนนี้เราสองคนก็ลงจากดอยอินทนนท์แล้วนะคะกำลังจะกลับไปที่ตัวเมืองเชียงใหม่เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จบทริปของเราเพียงแค่นี้เนาะ
ตอนนี้ฝนก็กำลังตกด้วย
ตอนนี้ฝนก็กำลังตกด้วยนะคะ
เจอรถป้าด้วย <laughs> มันบ่นละบ่นละแนวบ่นละ
เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
บาย
ตอนนี้เราสองคนมาแวะซื้อกับข้าวเย็นที่โลตัสนะคะ นี่ก็ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว
ไปแล้ว
หมดแรงกันทั้งสอง
หมดแรงแล้วพร้อม
หมดแรงกับการขับรถ
พักผ่อน
<laughs> บ๊ายบาย
บาย